โอเค พี่ผมเก่งเปล่า พี่ผมเก่งเปล่า
เปลี่ยนเติมได้ป่ะหรือไม่ได้
เราทำอะไรบ้าง
ครูผมเก่งเปล่า
แต่เปลี่ยนเฟรมนะ
ครูผมเก่งเปล่า
แกเราทำไม
ขอขึ้นหน่อยพี่เพิ่มบท
พี่
ยากไหมคะซีนนี้
ยากนะ ยากไหม ยากตรงไหน บอกเขาไปยากตรงไหน ผมว่ายากตรงไหน
ใส่ใช่
<laughs> มืออยู่งี้
ใส่สร้อยหลุดประมาณสี่รอบ ฝนจะหมดอยู่แล้ว
ทีมงานบอกว่าเฮ้ยไม่มีน้ำใช้แล้วเว้ยเรียนลงมาคือร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่สร้อยปุ๊บ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว ล้ำแหลมล้ำแหลมล้ำแหลม เปลี่ยนไปทั้งตัวแล้วหัวใจครับ แต่อย่างน้อยก็ยังมีใครอยู่ข้างๆ
โอ้โห เสียงไม่สูงเลย เสียงปกติมากเลย ไก่บ้านกูยังเสียงสูงกว่านี้อีก
ขอบคุณสายฟ้าและขอบคุณตน
ครับ
เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา คือถ้าซีนไหนมีคุณ
ต้องมีผม
ใช่ แล้วถ้าเกิดซีนไหนมีผม
ก็จะมีผมด้วย
ใช่ ใช่
ต่างๆและแต่ละซีนนะครับที่ทำให้มันมีภาพ ที่ มันเคี้ยวเหลือเกินไอ้สายฟ้าเอ้ย
อ่ะไหนจะถามว่าอะไรนะครับ
ทั้งหมดอะที่แบบทั้งเรื่องที่ตัวเองเล่นมา อยากขอบคุณอะไรตัวละครบ้าง
อ๋อ เราพักเรื่องขอบคุณไปอุปสรรคก่อนดีกว่าไหม
เอออะอุปสรรคได้
เนี่ยเจอแล้วอุปสรรคหนึ่งแรก
โอ้ย
ยุงบ้าเลยกัดแต่ข้อเท้า
เออ ผมใส่ถุงเท้ามานี่ใส่ถุงเท้ามานี่ กัดหมดเลย
แล้วกางเกงยีนทับอีกทีนึง
เออ มันจิ้มทะลุแบบเนี่ยนี่แล้วก็อุปสรรคอย่างหนึ่งคืออ่าต้องมีซีนผม
ครับ ใช่
ใช่แล้วเคยแบบ เฮ้ยพี่ล้อหลุดล้อหลุดล้อหลุด
ไม่
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
คือต้องมีซีนฝน
อ่าครับ
คนที่รับกรรมคือใคร
ผมก็รับ แต่ว่าคุณน่ะหนักกว่าผม
คุณมีร่ม
ผม
แต่คุณต้องแบ่งร่มให้ผมด้วย
ผมแบ่งร่มให้คุณ แต่ว่าที่ผมเปียกเนี่ยมันยิ่งใหญ่หนักหนาเหลือเกิน
เพราะว่า
ตอนนี้ผมโล่งโจ้ง
อ๋อ เข้าใจแล้ว
ทั้งสองคนนี่คือ
ใช่
ขอบคุณที่แบบเห็นไหมมันกัดแต่เท้าอยู่ก็ขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนเลยนะฮะแล้วก็ก็ขอบคุณที่เสื้อผ้านะฮะที่เตรียมบ็อกเซอร์อุ่นๆให้เรา
ใช่ครับเพราะคุณตัวละคร สายฟ้า
ครับ
และแน่นอนว่าต้องขอบคุณตัวละครเจแปนนะฮะโอ้ชอบมากพี่ปาร์คเล่น
เกือบซึ้งแล้วเนี่ย inner มาแล้ว
inner มาแล้วขอบคุณสายฟ้าและขอบคุณตน
ครับ
เพราะเราอยู่ด้วยกันตลอดเวลา คือถ้าซีนไหนมีคุณ
ต้องมีผม
ใช่ แล้วถ้าเกิดซีนไหนมีผม
ก็จะมีผมด้วย
ใช่นะฮะขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณตัวละครทุกตัวละครจริงๆไม่งั้นถ้าเกิดว่าขาดตัวละครใดตัวละครหนึ่งไปน่าจะซีรีส์เรื่องนี้ก็ไม่สมบูรณ์โดยเฉพาะใครรู้ไหม น้องซอน
อืมเฮ้ยสำคัญมาก
ขาด น้องซอนไม่ได้
ตอบสั้นๆว่าขอบคุณความทรงจำที่แบบผ่านมาด้วยกันอะไรเงี้ย
อืม
โอ้ยไม่มีสมาธิเลยอ่ะ
สงสารเนาะ
ต่างๆและแต่ละซีนนะครับที่ทำให้มันมีภาพคิด มันเขี้ยวเหลือเกินไอ้สายฟ้าเอ้ยนั่นแหละครับขอบคุณตัวละครแล้วก็ความทรงจำทั้งหมดเลยที่ทำให้เราได้แสดงออกมาโดยมีภาพ
มันคันนะ จำ
ประกอบอยู่ในหัวอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้เรานึกภาพหรือการแสดงมันง่ายมากขึ้น
ใช่ เพราะว่าถ้าไม่มีเนี่ยผมบอกได้เลยว่ายากมากเนาะอืม
ครับ ผูกพันไหมคุณต้องแบบจริงๆเอาผมพูดตรงๆนะสายฟ้าซน story เนี่ยคือมันตอบแล้วว่าแบบผูกพันหรือเปล่าทุกทุกการบิวของแบบผู้ผู้กำกับของพี่ก้าหรือของอะไร
อืม ใช่ ใช่
คือเขาแบบว่าเอาเรื่องความรู้สึกของมันมาล้อเล่นกับเรา
<laughs> จะดีอยู่แล้วขอบคุณนี่เลยต้องขอบคุณใครไปไม่ได้เลยอันนี้ถ้าไม่มีคนนี้ไม่มี WhyRU The Series จริงๆนะ
อืม
นั่นก็คือคุณออปชั่น
พี่ก้าพี่ก้า
อ่า
พี่ก้าพี่ก้าพี่ก้า
ขอบคุณพี่ก้าครับ
อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งสำคัญมากๆคนนี้นี่ตัวต้นเรื่องเลย
อ่าใครใครโอ้ยคนนี้ อ่าคนนี้น่าจะต้องจริงจังแล้วแหละก็คือคุณพี่อ้อ
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ชีวินต้นเรื่องเพราะว่าเป็นคนที่คุม มอนิเตอร์คุมบทคุมอะไรเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ใช่พี่ออฟผมไม่เกี่ยว
สุดมันสุด
ไม่ ไม่จะบอกจะขอบคุณพี่ออฟจริงๆในฐานะที่
อ่าอ่าขอบคุณพี่ออฟจริงๆครับ
ในฐานะที่เป็นผู้จัดนะจริงๆเราไม่ต้องขอบคุณกล้องก็ได้ขอบคุณพี่ออฟที่นั่งอยู่เนี่ย ขอบคุณจริงๆไม่งั้นเราก็คงไม่ได้มีเอ่อซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นได้
ครับ เอาจริงๆนะพูดพูดถึงพี่ออฟเลยพี่ออฟก็เป็นคนที่ให้โอกาสทอมแล้วก็จิมมี่นะครับเข้าการเข้ามาเล่นตรงนี้นะฮะก็ขอบคุณที่แบบว่ากล้าเสี่ยงเลยว่ะ
อืม ใช่ครับ อืม
คุณเลิกยกเท้าสักทีคุณผ่านนะ ถ้าเป็นโปรดีนี่คือแบบ
อุ้ย
มาอีกแล้ว ก็ตอนแรกก็ไม่ไม่ได้มีความสามารถหรือไม่ได้ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีอยู่เหมือนกัน
อืมแค่ดีขึ้นจากเมื่อก่อน
แต่ว่าแค่ดีขึ้นจากเมื่อก่อนแล้วก็เขาแบบยอมให้เราสองคนหรือว่านักแสดงทุกคนนะครับก็
ยอม อืม
เข้ามาเล่นตรงนี้นะก็ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับโอกาสนี้
ใช่ ใช่พี่ออฟจะคอยบอกเสมอเสมอว่า พี่ยังเชื่อในตัวน้องนะ
อืม
ว่าน้องจะทำได้อันนี้คือเป็นคำที่ตาตึงใจมาก
อืม ครับ
อืมเลยทำให้ผมรู้สึกว่างั้นผมก็ไม่ต้องพัฒนาอะไรแล้วดีก็พี่ออฟ <laughs> ล้อเล่นเดี๋ยวมันไม่ฮาเนี่ยคนได้ขำตัวโยนกันแล้วเนี่ยเฮ้ยแต่เป็นคำนี้จริงๆที่ทำให้ผมแบบโดนผลักดันมาจนถึงทุกวันนี้
อ๋อ ไปต่อไปต่อไปต่อ
ให้ฝากซีรีส์อันนี้ฝากสองคนจริงจังโอเคฝากมาเลย
ครับ
อืม
ก็จะบอกว่าสายฟ้าซน story นี่เป็น ถ้าสำหรับผมนี่ผมรู้สึกว่าผมเต็มที่แล้วนะกับตัวละครตัวเนี้ยผมแบบไม่เสียใจแล้วที่แบบว่าได้จบตัวละครแบบเนี้ย
อืม
ก็ทุกทุกฉากของผมผมไม่เสียดายแล้วว่าผม
ทุกทุกฉากทุกตอน
ตอนเดี๋ยวเขาเดี๋ยวกลับมาเรื่องเดิมไม่ได้
โอเค
ถ้าใครที่เป็นแฟนสายฟ้าซน story เอ้ยสายฟ้าซนนะครับใน WhyRU นะฮะรับรองว่า คุณจะไม่เสียใจแน่ๆกับ
เต็มอิ่ม
กับการที่แบบว่ามีขึ้นมาแค่สาม อี พี นะฮะ
เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่า ผมไม่ได้รู้สึกว่าแบบผมทุ่มผมทุ่มไปร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ผมแบบเข้าไปมันคือผมเป็นอย่างนี้ตั้งแต่วายอายุแล้ว
ครับ
ผมจะเป็นคนที่แบบอ่ะถ้าโดนเรียกเข้าซีนผมก็แค่เดินเข้าไปเข้าซีนรู้บทพูดก็รู้บทพูด
อืม
จะมีอะไร หลังจากนั้นก็ ปล่อยให้มันเหมือนแบบว่าเราเป็นตัวละครตัวนั้นไปอะไรประมาณเนี้ยผมก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้ต่างอะไรกับตอนที่ผมถ่าย WhyRU เลยเพราะว่า WhyRU ก็คือจุดเริ่มต้นของสายฟ้าซนถูกไหม นั่นแหละจริงๆก็ต้องย้อนกลับไปถึงตอน WhyRU ที่ทำให้สายฟ้าซน story เกิดมาได้นะครับรู้สึกว่าจริงๆแล้วมีคนที่รอซีรีส์เรื่องนี้อยู่เยอะ
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ สายฟ้าซน story นะครับโอเคครับก็ถ้าใครที่เป็นแฟนๆนะครับก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วยนะครับรับรองว่าเข้มข้นสนุกแน่นอนฮะแล้วก็ครบรสแน่นอนครับ
ครับผมอ่ะเปรี้ยว
มี
เข้ม
มี
หวาน
มีผมไม่กินน้ำตาลเลย
อ้าว มันไม่มีมันไม่มีขม
มี
อีกรสหนึ่งรสอะไรจะได้ครบห้ารส
คัน โอเคครับฝากด้วยนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ
จิมมี่ไปแกล้งซนทำไม
ใครแกล้งใคร
สายฟ้าแกล้งซนทำไม
ถามสายฟ้าเลยครับ อยากรู้ว่าสายฟ้าแกล้งทำไม
ก็บอกว่าคิดถึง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 ไง
มึงมีเรื่องอะไรจะคุยกับกู
มึงกับกูไม่รู้จักกันจริง เราสองคน ไม่ทำแบบนี้ได้ไหม ที่มึงไม่รู้จักกู มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม
ใช่ มันไม่ใช่เรื่องจริง กูขอโทษ
ฝน
สักที แต่วันนี้ต้องบอก
ซีนเมื่อกี้นี้ทำอารมณ์ยากไหม
ฮ่าฮ่า อาจจะเห็นว่าผมดูแปลกไปปกติจะต้องมาแล้วก็ต้องฮัชชาฮัชชา วันนี้ไม่นะฮะเมื่อกี้คือเพิ่งผ่านซีนร้องไห้ซีนแรกที่ผมเคยเล่นมาในชีวิตนะฮะโหเสียน้ำตาเทียมไปก็หลายลิตรอยู่
เออไม่มีเลยไม่ใช่เหรอ
อ่ะ
มีเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นร้องไห้จริงนะฮะนี่ที่เห็นอยู่นี่คือน้ำตาที่ผลิตมาจากเด็ก ชายการนะครับ
หมายถึงแบบจากการเล่นละคร
อ๋อใช่ใช่ใช่กับการเล่นละครซีนที่ ต้อง เอ่อเล่นกับพี่ทอมมี่สองคนครับโดยที่มีการ
อือหือ
ทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน
เห็นมีโยนสร้อยกันด้วย
สร้อยมันเป็นเหมือนตัวแทนของระหว่างสองเรานะฮะซึ่งอยู่ๆแล้วมันหายไปเนี่ย จิมมี่จิมมอยที่เป็นคนที่อุตส่าห์ทำมานะฮะ
สายฟ้าที่สายฟ้าเออ
สายฟ้าสายฟ้า ตอนนี้คือกลายเป็นจิมมี่จิมมอยละ
เออ
รู้สึก ไม่ดีเป็นธรรมดานะครับนี่ก็คือผลงาน ที่
เสียใจ ร้องไห้เลย
ใช่ร้องไห้เลย
กำลังจะลบนิยายพอดีเหรอครับ อ๋อดีเลยครับงั้นถ้าน้องซอนลบเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ก็ขอให้น้องซอนพูดประมาณว่าแบบพูดเพิ่มมาหน่อยได้ไหมครับว่าแบบ เอ้ยขอให้เรื่องนี้ไม่เกิดขึ้นจริงขอให้เรื่องนี้ไม่เป็นจริงนะอย่างนั้นนะครับอืม ใช่ครับใช่ครับอ๋อโอเคขอบคุณมากเลยนะครับน้องซอนคิดถึงน้องซอนนะครับไว้เดี๋ยวถ้าเจอเนี่ยเดี๋ยวพาไปกินข้าวนะครับเดี๋ยวเลี้ยงข้าวน้องซอนเอง ครับไม่ต้องห่วงครับโอเคครับ โอเคครับงั้นเดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับน้องซอนพี่ไปคุยกับเพื่อนพี่ก่อน กู
จะคุยอย่างห้าวตอนเช้าอย่างง่วง
เลย อืมเป็นไร ที่ฉัน ได้มาพบเธอ อาจเป็นเพราะดาวดวงหนึ่งบนฟ้า
แล้วเคยแบบ
ไม่มีใครที่เป็นแฟนสายฟ้าซน story เอ้ยสายฟ้าซนนะครับใน WhyRU นะฮะรับรองว่า คุณจะไม่เสียใจแน่ๆกับ
เต็มอิ่ม
กับการที่แบบว่ามีขึ้นมาแค่สามทำให้มันมีภาพคิด มันเคี้ยวเหลือเกินไอ้สายฟ้า
มันคันนะ
ผมไม่กินน้ำตาลเลย
อ้าว มันไม่มีมันไม่มีขม
อะ มี
อีกรสหนึ่งรสอะไรจะได้ครบห้ารส
คัน สุด
ไม่ยังจะบอกจะขอบคุณพี่ออฟจริงๆในฐานะที่
อ่าขอบคุณพี่ออฟจริงๆครับ